สวัสดีครับ พบกับสมโภชน์พาทำนะครับ วันนี้มาดูระยะขึ้นลูกครับ ฝนตกติดต่อกันมาเป็น10 วันแล้ว อากาศไม่ค่อยดีเลยครับผม น้ำมันเยอะ ครับ การติดรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ มันหล่นเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีให้เลือกอยู่ครับยังพอมีให้เลือกอยู่ ขึ้นมา ก็ยังมีให้เลือกอยู่ครับ ไม่ถึงกับหล่นหมดเนาะ ปีนี้อาจจะต้องไว้ทุเรียนพวงกันนะครับผมเป็นจุกเป็นจุก2 ลูก3 ลูก น้ำเยอะจริงๆครับ ฝนมันลงไม่หยุดเลยอะ ลูกนะ อันนี้เราจะยังไม่แต่งนะครับผมเราจะไปแต่งประมาณ สิ้นเดือน กุมภา เราถึงจะคีบลูกจริงๆครับ แต่ปีนี้อาจจะต้องไว้เป็นพวงเนี้ยพวง4 ลูก เพื่อมาชดเชย กับ บางตำแหน่งที่เราเลือกไม่ได้ แต่ตัวนี้มันพอนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจไว้ประมาณ55 ลูก ก็น่าจะเหลือเฟืออยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ต้นอื่นก็ถือว่าโอเคครับผ่านอยู่ นะถ้าเห็นลูกนี้นะลูกนี้คือลูกเดียวครับที่หลุดมาจากวันที่ 20มันบาน เหลืออยู่ลูกเดียวครับแล้วก็ใช้ได้ครับในลูกเดียวนอกนั้นหล่นหมด จังหวะเราบานเราโดนฝนหนัก มันเลยไปต่อไม่ได้ มันเลยทำงานไม่ได้ก็จะได้มาเป็นรุ่นนี้ ก็ไม่ถึงกับ สวย แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ พอต้นอยู่ พอต้น ครับ จุดเนี้ย3ลูกนี้ก็ต้องไว้ครับ ต้องไว้ ข้างบนก็โอเคนะครับใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันใน EP ต่อไป ไปปลายเดือนนะครับจะถ่ายตอนคลิปลูกอีกทีนึง ถอยมาดูใบกันหน่อยครับใบก็โอเคนะครับ ใบผม เขียวสะพรั่งอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลย ดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ก็เต็มๆครับบานโดนฝน ก็ยังพอมีให้เหลือบ้างมีให้เลือกบ้าง สวยบ้างเก๊บ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาคัดกันตอน ท้ายอีกที อะไรไปนะใบเต็มที่ ใบในงามอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลย สายแขวนเราต้องแขวนครับเราต้องแขวนให้เต็มที่ เราต้องแขวนให้เต็มที่ ต้นนี้มันจะบานหลังนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่พอติดถือว่าใช้ได้ มีให้เลือกกันพอสมควร มีเลือกกันพอสมควรสวยบ้างเก๊บ้างว่ากันไป หลายต้น ต้นนี้เป็นไงบ้างวะ อ่ะต้นนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ดูก็ รุ่นนี้กัน เห็นกัน ชัดๆแสงไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีพระอาทิตย์เลยแสงไม่มีเลย ต้นนี้เป็นต้นคู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเลือกได้ มีให้เลือก มีให้เลือก สวยงามได้ ก็อาจจะได้ทุเรียนสวยๆกัน ทีนี้ เรียนอาจจะไม่เก๊ นะตามรูปตามทรง โอเคนะครับเดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปครับผม EP นี้สวัสดีครับ